ยังไหวตัว
คำๆเลยได้
อยู่นั่นตลอดเด้อค่ะรถเขา เขาก็พากันอยู่นั่นเด้อ เขาก็บ่ได้ขี่รถออกไปแต่ว่าช่วงบ่ายนั่นจั่งแม่นไปอั่น ไปในเมือง เข้าไปในเมืองอุบลไปซื้อเขาขายค่าต้มปลา
อ๋อเอา
รวมดีเว้ย
มาเบื่อ
จะมี
ระวังปลาดุก
นี่
ป่าอยู่
เด้ออันกัปตันเอ้ย
เอาแต่บ่ให้มันลงมาลงมา
บ่
ยังล่ะ
ไปแห้งมาแห้ง
ตีนเป็นแผล ที่ปด เว้ยนั่นแหละเกือบล้มนะ
ลองเสือหอยรอฟัง
อ๋อน้องเลย เขาก็ประเดิมตัวหนึ่งที่แรก
พ่อเหรอ
ตัว เอามาเอา เอาใบใหม่มาจิกนี่ไปของเขายันบ่มาตรฐาน
เอากิน
ของเขาบ่มาตรฐานนะกัปตัน
โอ้ยโอ้ยเกือบล้ม
ที่จะไปเทียบออก ฮะมาเอาลูกน้องแล้วย่างลูกพี่มันบาดนี่
มีแต่ใบหน่อยๆเอาไงต่อดีวะ
นี่ก็เอาแต่มันบ่เห็นมันไขออก เจ้ามันจะได้ ใส่นมกัปตันแล้วลงมาใส่ซอย
ตอนนี้ ปลาซิวก็มี
เก่งหลายเว้ย ได้จนเมื่อยพี่น้องเอ้ย วันปาน เลี้ยงคือว่าเนี่ย พี่กัปตันขึ้นมาพี่หาตะฟังพี่
โอ้
ของแท้
ของจริง
ไปยังว่าเหยียบน้ำ
โอ้ยเหยียบเสียมือเสียมือ
เขาต้องขายว่าอันนี้ก็ไอ้ปัญหาหนูบาน อัดของพ่อใหญ่วันนี้อัดจังซั่น
จังไดล่ะ
ก็ให้ใส่นี่
อ๋อ
ใครรู้อยากรู้ว่าขายองค์สีใหญ่ปานใดมันก็ต้มแซ่บ
ผมแซ่บ
นี่
เก่งหลาย
ตัวบักใหญ่
มันจะเมื่อยเขาจะจนสอบเก่ง
ดีดอกตาเรื่องดีไป
บ่ให้กระส่วนมันเยอะไปไงเกิดอยู่
ท่านใดแม่นบ่
โอ้ย ดูเกิน
ยังท่านใดแม่นบ่น่ะหินตัวนั้น โอ้ยว่ามัน
ข้างข้างยา
สร้างก็จะสร้าง
กระปูตัวหาร้อยแล้วเดียวสิไปเอาน้ำเขาเหอะ
ตัวหมูตัวกระจับ
โอ้ย โอ้
เออย่ำย่ำ
เชบ
ย่ำสิแกล้งจังจะ
ใส่ฟางเอาตองไม่ยาเบิ่ง
มันถือเตา
คุณเด็ก
ระเบิด
เอ้ยต้มปลาเตะ อีหยังเกาะใส่หมูแดงบ่เฮา
ไปเรียนคุณปะ
เออนี่ไปกิน
ได้แต่ปลาคอมัน
เออ
ตาได้ดีพูด
มาให้ตัวตีเลย
เป็นเดียวมันก็ตีดเร็ว
นี่ละคนดังเขาเอิ้นว่า ดังไฟ <laughs> พวกนายอยากดังอยู่บ่ ดังล่ะนี่ทำไมจะเอาปืนมาใส่ ดีเซลก็อยากดังคือกัน
ดังไฟ
เออคนดังนี่ แล้วพาไปแกงธนูอีหนายวิธีตำหมู
โอ้จะถึงก็ตา
ลงลง
อืม ดีเลยความห่อนเดือดไปเพื่อถีบเลย อู้ยมึงเด้อมึงเด้อ ได้อยู่ นี่หลังจังบ่ข้าว ขอเฮ็ดจังสีขั้นดามาแปลว่าจะติดตามข่อยเด้อ ข่อยบ่เสียใจเลยคำมาดามานะ <laughs> ล้างกระทะลงใส่ล้างถ้วยมันลงใส่มา <laughs> คู่หน่อยวะ
ว่าได้จะไปเรียน
อืม
แว้ไปเลย
มันแม่นถูกต้องเลยสุภาษิตมันบอกไว้ว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากบาดนี้
ไปกิน
เดี๋ยวหนึ่งไม่ไผถามหานะ สัจธรรมเนาะ
กันโดนเที่ยวมันกระจายน้ำคนอีก
อ้าวเดือดเด้อบาดนี้เด้อ
เนอะ
สมุดแดงลงจักหน่อย ก็ว่าบ่เป็นละ อือ โอ้คือม่วนเถอะวะ น่ะน่ะ นี่เด้ถือน้ำมัน
หม้อหนึ่งหม้อสองหม้อสาม
อะไรเจ็ดสิบบาท
บ่แล้วมันน้องบักตี
เด็กน้อยวัยรุ่นเด้
อืมมันไม่รู้มันเฮ็ดเป็นเบิด อันพายเรือเขาก็มาจ้างมันชั่วโมงละห้าร้อย
โอ้
มันเป็นเป็นเป็นอาจารย์พาย
นั่นแหละแล้วมันสิรวยอ่ะ
เออ
มันสิบ่อึดกินอึดอยาก
ไฟป่ามันก็เฮ็ดงานไฟป่า
มีความสามารถเป็นโตเนาะ
มันไฟฟ้าน้ำ
อืม
เดี๋ยวว่าเจ๊งอยู่บังกัน
ว่าเก่งหลายหมอนี่ว่าบ่อยากกินเพิ่นบ่
ที่ไหนล่ะ
พักกินขมได้แซ่บ
เดี๋ยวน้ำมันบ่มีบ่
อยู่เถียงเทิงเดี๋ยวมี
มีมันอยู่เจ้านี่
พักกินขมแซ่บเลย
มันเจ็บมือมันต้องให้จังยาแม่
นี่อยู่ข้างนี่น้ำมันนั่นนี่มันแม่นบ่เนี่ย
ที่กับปูเป็นตะปูง่ายแต่ว่าดิน
โอ้ยพูดนะ มากินข้าวปลาเขาให้เขาหน้ามานี่พูดนะอุ้ยใสมัน ตัวนี้จองบ่ตากล่อง
ปลาคอใหญ่บ่
อืม ห่วยหัวที่ไข่มันได้ใส่ป้าเอาหัวที่ไข่มาผุด
ไปล่ะ
อะไรลูกนี่แล้วก็แห้งนั่น อุ้ยน้ำขาวจน
ใครไม่เชื่อก็มากินด้วยกัน
อุ้ย
พูดถึงมาง่ายอยู่ดอก
ไป อีผ้าจี้เขาอยู่หมดแรง
เดี๋ยวอยู่นั่นล่ะ
อีเซลเอ้ย ยังไม่กลับอีเซล
ว้าย แสบหลาย สดหน่อยแสบหน่อยคือเขาว่า
อย่างอ่ะ งง
ไอ้ลุงหลอม
พักกระแยงเด้อนี่เด้อ
ลุงหลอม
อย่างนี้กันบ่ล่ะ
อืม <laughs> ตั้งใจ
มาหอดถึงมันได้วะ
หอมบ่
มาหอดถึงมันได้
เอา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  โอ้
อืม
ดูสิแค่เนี่ยปลาที่อยู่มีพอสี
ปากละแล้ว
ก็ได้เฮ็ดแก้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
คนมันซ้ำหลายนะ
เมื่อหายมาเด้อ
นายทุ่มซะนี่
เนี่ยของขาวตัวขมวน <laughs> ถ้าแสบนอดแก้วก็ได้ อาพ่อใหญ่
รอว่าสัตว์ขอออกขอขึ้นว่าสัตว์
อัง หัวมุนอุยปุย
ใช่ สมแล้วว่าคือลงสีอยู่นั่นแหละ
โอ้แมงวันก็ได้
ตุ่มสองตุ่มแล้วก็เอาลง
เบิ้นบอกโล้นบอก
เอาสดบัดเว้ย
เขา ป้าบอกลาลูกลูกครับ
เข้ามาเข้ามา
ที่เขาห้วยที่ไปใส่
ของว่าจะเฝ้ากินมันก็กินก่อน
ตอนอิ่มแล้วบ่
มาลงมาลงมา
มามา
เขาลูกมาเขา
มา เอาอยู่ ยาบอลชุดมา
หายใจ
แซ่บ
เราไม่ค่อยถึงเมื่อวันนี้
เออ
เออเอาลุย เอาได้ละเขามาเขามา
กินกินเอาที่เขาไป
อุ้ยปลาเขาใหญ่หลีตัวนี้
พ่อใหญ่
ห่วยข้างในบักใหญ่หลีตัวนี้
เอาแบบใช้โหลบ่ไข่
แต่มันคงใส่ถาดบ่เอา
กิโลเอ้ยเลย
มันแสบก็กินเข่าได้มันแกงสนุก
มันมวนไปเลยบ่
มันไปไหน
อุ้ยปลาคอใหญ่หลีตัวนี้ เครื่องโลบ่ตัวนี้
แคบมา
ไก่โล
ได้แล้วบ่สอด
เขาจะเห็นจักสองอัน
อ่าเนี่ยเกาะ
สอน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เกาะนั่งพี่ก็ได้
ไปเอาเนาะ
กินกินกินพากันแล้วว่าไม่เกี่ยวได้วัวแล้วเกี่ยวมา
อีหยังมันอย่างยังเลย
น้ำเป๊ปซี่ เริ่มแล้ว
หน่อยเอาแต่โจกขาลูก
นะนี่ก็เฮ็ด
นี่ถ้าเจตอาหาร ปักปลาลงหัน
มามาพี่น้องมามาโอ้
แซ่บจนบ่เอิ้น
ครับครับครับ
แซ่บจนลืมเอิ้น
ฟ้าหมอใจบัวมาห่อง บ่เลือดได้เขาลงมาใช้สีหนึ่งสีข้างหลังเอามา ป้าง สีเขาให้ปูหมัน
เสียงรถไปหน่อย
อาลุงหมาเอา
อืม
กินกิน
ถ้าเขาอยู่กับตันบ่ถึง
คืออยู่ไกลกว่ากันเนาะ
จะมาตั้งนี้นี่นะ
อืมยิ้ม
บ่สวยมากแล้ว
ว้ายมีแห้งหลายตวง อืม
มักจะนุ่งหัวว่าม้วนบ่กินเก่าบ่มั้ง
อันนี้ผู้อยาก
อืม
ใส่ปลาคอกันนะ ใส่ปลาคอ
ปลาคอไงบ่
เออ เอาไงเดี๋ยวตัว
แบบไหนปูสมต้มปลาบ่ละปูปูมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ลูกโดดกัดขางนึงบ่เผ็ดกัดน้ำมัน
กินบานนี่
ตำมา
เป่า
มันคือแกงข้าวนุ่งบาน
มันได้กระแซ่บ
ว่าแม่นฮักเดี๋ยวจานเตะน่ะ อืม
เอาไปใส่
เอาตักปลาออก
แค่ใส่จะมันดังดีเนาะแมงวันเนาะ ได้กินนั่น ตำหมกสมมาอร่อย
โอ้ยแมงวันเขา อืม
ถ้ายายจีไปซื้อไฟแสงสีหน้าบ้าน
โอ้
โอ้
มันยับยุบยับบ่เรียก
ลูกเรียนดูเขาหอกปาก
หืม
เรื่องไปฉลองมาหมู่เฮาเนาะ
ยับยุบยับไปสอง
เฮาเฮ็ดจังไรเฮา
ไปส้มไปส้มไฟ
แบ่งบ่ตำบักหุ่งเบิ่ง แบ่งให้
อืมเฮ้ยสำเร็จ
ลอยเศร้า ลอยสี่สิบขายรถแห่ง
เปิดเพลงไปบ่มื้อแลงเฮา
เรื่องไปส้มไฟของหลวงกันนะ
เปิดเพลงก็ยายหลวงไปมือเก๋ถือก้อยบ้านกินโลด
ออกอัลบั้มไหม อัลบั้มจ้าดับ
เพื่อนที่วุ่นวาย
อืม
ถือก้อยฟันยังไงเขาออกอัลบั้มเพราะแห้งว่ะ
แล้วบ่จักเนาะ
อืม น้องก็สิ
เอาปู
ไปคนละอย่างก็กินได้จี
เฮ้ยปลาคอใหญ่
เอาน้อง
ลุงมาถึงบ่ล่ะปลาคอ
เออ ครับเอา กันอัดเข้าไป
จงมาอีแม่ล่ะตัวหนึง
อร่อยตั้งแซ่บทั้งนั้น
ว้าย ไผบ่แซ่บก็ว่าพวกเขาโรงพยาบาลเนาะ
ว้า
ไปหาหมอ
เป็นนั่นนะกินไป
อืม
ไปบ่แซ่บไปฉีดยาบำรุงน้ำหมอเตี่ย
อีก
คันไปหาหมอกับหมอหมอลำไข้บ่หน้าเวที
อ่าหมอน่ะเดี๋ยวที่ผมแล้วจังไค
หมอนัดกับหมอลำไข้เนาะ
มื้ออื่นนี่แล้วขอนัดเขา
อืม
อืม
อารมณ์อยากไปหาหมอบ่
อืมหมอนัด หมอทุ่มอยู่นัดสองทุ่มเลย
หมอลำ
อืม
เจ้าของเว้น ก็เสมอเนาะ ที่สามเอ็ดตัวของอัน
วัยรุ่น วัยรุ่นวัยร่วม
ของวัยรุ่นที่สาม
สามสิบเอ็ดวัยร่วม ส่วนตูคือวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
อ้าว เอาอยู่ว่านั่นบักกะปุ่น
บ่
โอ้ปีนี้ก็เลยเป็นผมบอกอยู่แล้วปีนี้เด้อ
ห่มบกข้ามกบบ่
อืมผมว่าข้ามขม
มันที่น้ำบุกมันบ่บุกขึ้นบุกมันคุณเดือนห้า
บรรยากาศ
มื้ออื่นหม้อไปเฮา
เอาไว้
พุ่งก็เป็น
กี้เขาร้านหุ่งไหม
เรื่องก็เต้า
ไม่เป็นกิน
กี้เขาแล้วก็
เนี่ยบันทึกเบิ้งเดียวบ่ทันทีมทึกเบิ้ง
อืมแล้วต้มปลาด้วยเหรอย่างปลานิ่น
ทุกเที่ยวบ่นบ่นติ๊กเที่ยว
มันเฮ็ดจักเทื่อ
มันไปจักเสือสั่งมันอ่า
ปลาคอสิไรมันท่านสูมันท่านสาดินี่มันเขามันไปช็อตระเบิดระเบิดจัก พวกนั้นถึงมันกินแรงที่
เอก
อ้าว
เอามาเตะใส่นี่ไปเนี่ยขังแมงวันใส่ปลา
ขึ้นจากน้ำมันตายโลด
เอามาใส่นี่
หมุนติ้วติ้ว
มึงเด้อมึงเด้อ
สองตำสี่อย่างกินยามได้ก็ได้เอายามได้ก็ได้
ไป
พี่ผมสอนไปใส่
เอาว่าง
ปน
มา
อิ่มหรือมั้ง
มันตึกลงมาเบิ่งกันได้ ประมาณเจ็ดโลเมื่อจะมีผลกินน้ำเนี่ย